สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายใบสิพามาเบิง จุ่มเข้าดาวยายเฮ็ดผู้เดียวยายแปรบ่มีหยังเลยบ่เฮ็ดซอยจักอย่างเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งต้นไม้นี่ยายก็ซื้อแพงเด้ต้นดอกไม้นี่ ซื้อมีแต่แนวแพงๆหมู่นี่หมู่นี่ นี่ก็ซื้อแพง เพียงก็ซื้อมา มัดละ2,000กว่า สังกะสีแผ่นละ10,000กว่าบาท มีแต่แนวแพงๆยายใบลงทุนเฮ็ดผู้เดียวยายแปรบ่มีหยังเลย บ่ซอยเฮาจักอย่าง มาเบิ่งมาเบิ่งงามงาม จ้ะมีแต่งามงาม งามเลย เออมาละ
อิหยัง นั่น
เป็นหยังเป็นหยังยายคือส่งหน้าแดงๆเป็นหยัง
คันใดเป็ก
ถ้าลิปสติก
คันใดเป็ก มันจังได้เว้า แปะ
อืม
มันหยัง
เอาเดี๋ยวๆๆมีหอนี่ยาย
นี่หยัง
ผู้เดียวมาตอนไหนนี่
ของดีของดี อันนี้
มึงดีติ
มันกินน้ำกูบ่
กูจะ
เฮ้ย
มันคือแพงแท้
เล่นตัวของกูมัก
เอาอันที่ไปเอามาไปติ
เออ
เอาอันเข้าดาวเมื่อนั้นบ่ได้เอากลับติ
บ่ได้เอากลับเด้
โอ้ยเป็กผู้เดียวติ
เออเอามาไว้กันจังสิเป็กผู้เดียว
เดี๋ยวอยู่ไสล่ะเอา
นี่นะ
ให้ยายแปรบ่ได้ติ
บ่
ไปให้แหน่
โอ้ยจะมากวนเถอะ
เอา สีแข้งคักสีนี่แหม
แพงให้กูกินซะให้กูกิน
มึงมาคักบ่ในจิน
ให้กูกินมันพอซะ
ฮะมึงมาคักบ่ในจิน
เออมา
โอ้ยกอดบ่ว่างเลย
อันใดก็บ่เฮ็ดซอยจักอย่าง ยังสิมาอยากน้ำกูอยู่
ติยายบ่เฮ็ดซอยยังไม่อยากอยู่ติ
โว้ยบ่เฮ็ดซอยจักอย่าง
เฮ็ดหยัง
โอ้
ข้าเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดหยังก็เถอะอย่ากูเฮ็ดจุ่มเข้าดาว
เฮ็ดตะหึง เฮ็ดตะหึงนี่
อย่า กูก็เฮ็ด มื้อปีใหม่มื้อวันมื้อก่อนนี่แหล้วกูเฮ็ดผู้เดียวเมียแอ้แล่แหม
คือบ่มาเอิ้นกู
นอนตายแอแลดเดือดแดดตัวสันตันเขาบ่เอิ้นแปะแลดดอกมึง
อ้าวยามคืนเนาะก็นอนตะโทได้ไปเล่นได้ยามคืน
ก็นอนตะเว้นพูดเขาพาเห็นหยังก็เห็นน้ำบ้านน้ำเมียงเขานี่
กูนอนนอนแล้วแม่นมืดบ้างกูก็นอนหลดบ่
กะคันไฟแม่บ้านมึงจังได๋สิบ่ตายผู้เดียว
แล่นแม่งออกนี่กูก็แล่นหนีเป็นด้วยล่ะ
เล่นหนีหยังคาตะนอน
บ่แม่นกูนอนเล่นอยู่ซื่อๆบ่ไปเอิ้นกูแน่
นอนหลับบ่
บ่
กูว่าเชื่อ คันนอนบ่หลับเอ้ย ไปนี่นี่จะมากวน
อืมสรุปบ่ให้ติ
บ่
กูก็บ่เอาแม่งดอกภาษา
อ๋อ เออ
มึงกินให้มึงตายซะ
อืม ไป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 เลาบ่ให้ดอกอู้
โอ้
ยเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดซอยเลานี่ล่ะเลาเลยบ่ให้กินนำ
แม่มึงเอ้ย กินกูว่ากินแมงดอก
โอ้กลับบ้านซะ เออ
มันไปแล้วติ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมันไปแล้วเอาจักเป็กกัน
เอา โอ้
ชื่นใจ ไปแล้วมันไปแล้วกินผู้เดียวนี่ละ
มื้อเขาดาวอั่นหลับนอนอยู่ไสยาย
ฮะ
กินหลายบ่แม่นตินอนอยู่ไสมื้อนั้น
นอนอยู่นี่แล้ว
ติ นี่อันนี้มีแต่เหี่ยวหมาเด้อนี่
นอนอยู่นี่อุ่นอุ่นตัวนอนกับฟาง
ติ
เอ้ย เมาเหล้าแล้วมันเป็นจังซี่แต่มัน เอาอีกจักเป็กมันสิเศร้าวะเนี่ย
เอาอีกว่าหนวด
โอ้ ยังไปแห้งกว่าเก่าเว้ย เอาไว้ใส่อีแปรกินน้ำกัน แปรเอ้ย แปร โอ้ยว่าเล่นซื่อๆก็เครียด ว่าบ่เฮ็ดซอยก็เครียดไปอาดลาดเลยโอ้ แปรเอ้ยแปร
หัวเราะก่อนยายหัวเราะก่อน
บ่เฮ็ดซอยกูก็บ่เสียใจดอกเปลี่ยนคืนมาซะ มึงจะน้อยใจปานนั้น ขึ้นมาขึ้นมา
หัวเราะก่อนหัวเราะก่อน
ฮะ
หัวเราะก่อน
เอ้ย